องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่ง
Hi ทุกคน สวัสดีเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดสิบอกว่าซองคลิปรวดเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดเพลงแพงอ้ายไปเนาะแล้วก็อยากมาเฮ็ดเพลงไทยที่เพิ่งปล่อยออกมาได้บ่นาน แต่ก็มีคนบอกให้เฮาเฮ็ด reaction เนาะเฮาขอสารภาพว่าเฮาก็ได้เบิ่งมาแล้วนิดนึงอะนิดนึงเนาะเพลงนี้มีชื่อว่าอย่างเธอเนาะร้องโดย RachYO แต่ว่าMV เฮาก็เห็นว่าเฮาก็ได้เบิ่งมาแล้วน้อยนึงแต่ว่าเฮาอยากมาเฮ็ด reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวตอนที่ปล่อยออกมาเนาะมื้อนี้กะเดี๋ยวมาเบิ่ง reaction เพลงอย่างเธอกันเนาะไปอยากบอกว่าโดยส่วนตัวนี้มัก MV แฮงเป็นอารมณ์ให้อารมณ์แบบหนังเรื่องพี่มากอะนะพี่มากที่มาริโอเล่นกับใหม่ดาวิกาอารมณ์นั้นเลย
นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ
มองอะไรวะ <laughs> มักมักมัก
ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ายังไม่ลืมแฟนเก่าเคยทำบาปกรรมค่อนข้างรุนแรงเลยไม่กล้ามาแทนด้วยแฟนใหม่แต่วันนี้คงเปลี่ยนด้วยคนคนนี้เงินทองทั้งหมดนับรวมถึงนี่เอาไปให้หมดนะรวมถึงพี่อีนางเอ๋ยสนใจเป็นลูกสะใภ้แม่บอกง่ายๆเลยแค่ให้เวลาไอ้ลืมแฟนเก่าแค่รอนานๆมันอาบันชอนหัวใจ
คือแบบบ่รู้ว่าสิเอาฮาหรือเอาเศร้าอะนะ นางเอก MV ข้าชื่อเอิร์ธเจ้าชื่ออะไรแม่หญิง
อีกไม่นานเท่าไรพี่พร้อมจะเป็นรั้วคนนะขอบนบานเธออย่าเพิ่งใส่หัวไปและตะกี้แบบแต่อะไรพี่เองอย่าใส่หัวนมเย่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 เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
หมู่กับปั้นวะ
Oh baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรักมันคงนัดเจอคงไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสามพยางค์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามพี่และพร้อมรักเธอ
เดี๋ยว <laughs> สมัยก่อนเนี่ยถ้าปั้นดำเนี่ยแปลว่าแบบ ดูดีอะนะ
ท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซ
ฟันสวยคลินิก
แม่สาวพยาบาลจ๋าผมมีอะไรจะบอกพอดีมีเรื่องปรึกษาแต่ว่าปัญหาต้องจูบกับกอดจะบอกจะน้องจะพ้องหรือพี่ยังไงก็ปีมันโดยตลอดแต่พอได้เห็นแม่เธอคนนี้สาวๆคิดที่ผมเทกระสอบไม่ได้เอามาแทนแฟนเก่าเธออะคือแฟนฉันได้ยินเสียงเธอแล้วใจกระเส่าเหมือนมีดมันเข้ามาแทงหลังเวลาที่กล้องแพนหันอารมณ์เหมือนแสดงหนังมีฉากที่ครึ่งที่ดึงตรงเป้าตอนเธอคุกเข่าแม่งโคตรมีแรงหับยกให้เธอทั้งใจจะเอาอะไรก็บอกมาดีดีเธออย่าคิดถึงใครแต่ฉันจะไรบอกแลไม่ปลานีทำได้หมดทำได้หมดทำได้หมดความหมายเจอย่าได้รถอย่าได้รถอย่าได้รถก็บายเวลามองเธอโลกสดใสเหมือนภาพสีอยากจ้องตาคนเดียวให้พวกที่อยู่ข้างๆหนีอยากจะเป็นผิวหนังที่อยู่ด้วยกันข้างๆฝีและอยากเอาหน้าไปเคียงแนบและอยู่แอบๆข้างๆ
เป็นตาย้าน เว้ย อยุธยาชอบ
เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
โคตรเท่เลยหนุ่ม
Oh baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรักมันคงนัดเจอเธอไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสามพยางค์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามพี่ระดับพร้อมรักเธอมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ
เอิร์ธ ว่าจะได้
จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ
เราชอบที่เอิร์ธเป็นตัวเองมากกว่า
ฟ้า
เป็นตัวเองเถอะ
คนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซม
อ๋อนี่ก็แอบมักอยู่
เย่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 
แนวใด <laughs> ปะ ไปใจเรามาดิ จบบริบูรณ์ทุกคนจบไปแล้วเนาะกับ reaction เพลงอย่างเธอที่ RachYO เป็นคนร้องเนาะเขาสิบอกว่าตอนเขาฟังเทื่อแรกอะ มันกะติดหูแต่เขาบ่ได้ว่ามันม่วนขนาดนั้นแต่เอาอีหลีเนี่ยเทื่อเนี่ยเป็นรอบสองที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเป็นหยังมันคือม่วนขึ้นวะหรืออาจสิว่าเทื่อแรกที่เขาฟังอะเขาบ่ได้แบบว่าใส่ใจขนาดนั้นหั้นนะทั้งแบบ MV แล้วก็เพลงแต่ว่าตอนนี้แบบเราต้องมานั่งเฮ็ด reaction เราก็เลยแบบ ต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจเบิ่ง MV แล้วเรารู้สึกว่า มันน่าฮักนะมันก็ตลกของมันน่ะเนาะประมาณว่าแบบไปแอบมักเขาแบบนี้ก็อยากเฮ็ดให้เขาแบบว่ามักแบบนี้นะก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองคิดว่าเขาสิมักในแบบที่แบบ นั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละนางเอกก็ประมาณว่ามักที่มันว่าซั่นที่แบบที่พระเอกเป็นในแบบของพระเอกอยู่แล้วก็ประมาณว่าแอบฮักกันไปแอบฮักกันมาประมาณนี้เนาะอุ๊ยน่าฮักอะ เราก็อยากมีคนแบบแอบมักเราแบบนี้คือกันเนาะแอบมักเขาฝ่ายเดียวมันก็เจ็บอยู่เดะแต่พอมารู้ว่าเขาก็แอบมักเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยชุ่มชื่นหัวใจ ทุกคนมื้อนี้ก็เป็น reaction ของเรากับเพลงอย่างเธอเนาะที่ RachYO เป็นคนร้องเนาะจังใดก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเพลงของ RachYO แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง reaction ของเรานำเด้อมื้อนี้ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อทุกคนเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อมื้อนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจ้า